ข้อสี่ จงพิจารณาประโยค A หารด้วย B ทั้งหมดหารด้วย C เท่ากับ A หารด้วย B หารด้วย C แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่งเขาถามว่าจงหาจำนวนเต็มมาแทน A B และ C เพื่อทำให้ประโยคข้างบนนี้เป็นจริง ทำยังไงดี ดูนี่ดีกว่า ทำให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนการหารแบบใช้เส้นขีดหารน่ะ A หาร B A หารด้วย B มันเหมือนกับการเอา A มาคูณด้วยหนึ่งส่วน B ถูกไหม เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยหารด้วย C ก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วน C จะเท่ากับฝั่งขวาคือ A หารด้วย B หาร C หรือมองอย่างนี้ดีกว่า คือ A เนี่ย คูณกับหนึ่งส่วน B คูณหนึ่งส่วน C เอ๊ะ มันก็เหมือนกันนี่เนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ในวงเล็บเนี่ยมันคือ B ส่วน C ถูกไหม A หารด้วย B ส่วน C ซึ่งการหารด้วย B ส่วน C มันก็คือการคูณด้วย C ส่วน B เพราะอย่างเงี้ยการหารด้วย C ก็คือการคูณด้วยหนึ่งส่วน C จาก C ส่วนหนึ่งเป็นหนึ่งส่วน C ไง อันนี้จาก B ส่วน C ก็เลยกลายเป็น C ส่วน B โอเคนะ เออ เราก็เลยได้ว่า A คูณหนึ่งส่วน B คูณ C เท่ากับ A คูณ C ส่วนหนึ่งคูณ B เลยกลายเป็น A ส่วน B คูณ C เท่ากับ A คูณ C A ส่วน B คูณ C เท่ากับอะไร A คูณ C ส่วน B อืม จากประโยคนี้บอกให้เรารู้ว่า เอาจากเอาจากต้นๆก่อน บอกให้เรารู้ว่า C เนี่ยเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะ C เป็นตัวหารของ B และ C เนี่ยเหมือนกัน B ก็เป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะ B เป็นตัวหารของ A นี่ก็เป็นตัวหารของ A เหมือนกัน สองตัวนี้จะเป็นศูนย์ไม่ได้เด็ดขาด โอเคนะ ข้อมูลเรามีอยู่ดังนี้ A ส่วน B คูณ C เท่ากับ A คูณ C ส่วน B และ C ไม่เท่ากับศูนย์ และ B ไม่เท่ากับศูนย์ แต่ A เนี่ยเป็นศูนย์ได้ ถ้า A เป็นศูนย์ปุ๊บ ศูนย์คูณอยู่กับหนึ่งส่วน B คูณ C ถูกไหม มันเหมือนกับ A คูณกับหนึ่งส่วน B คูณ C อยู่ และศูนย์คูณอะไรก็ตามได้ศูนย์ฝั่งนี้ก็เหมือนกันศูนย์คูณอะไรก็ตามได้ศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์เท่ากับศูนย์ทำให้ประโยคนี้เป็นจริง A เท่ากับศูนย์ ในขณะที่ B และ C เท่ากับอะไรก็ได้ จะทำให้ประโยคนี้เป็นจริง แต่ถ้า A ไม่ใช่ศูนย์ เป็นจำนวนใดๆก็ตามเราจะตัด A ทิ้ง ตัด A ทิ้งปุ๊บคือ A หาร A ลงตัวไง มี A เหมือนกันสองข้าง ตัด A ทิ้ง ข้างนี้ก็จะเหลือหนึ่งส่วน B คูณ C ข้างนี้ก็จะเหลือ C ส่วน B B เนี่ย ก็เป็นจำนวนใดๆก็ได้ จะได้หนึ่งส่วน C เท่ากับ C ถูกปะ ซึ่งหนึ่งส่วน C เท่ากับ C เนี่ย ตัวตั้งส่วนตัวหารเท่ากับผลหาร ตัวตั้งเนี่ยจะเท่ากับ ตัวหารคูณกับผลหาร ซึ่งก็คือ c กำลังสอง จำเลขยกกำลังได้ไหม c กำลังสองเนี่ยหมายถึง c สองตัวคูณกันอยู่ ถ้า c กำลังสามก็คือ c สามตัวคูณกัน นี่คือสัญลักษณ์เฉยๆ เลขยกกำลังเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกเราว่ามันคูณกันอยู่ สองตัวนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เมื่อเรารู้ว่าหนึ่งเนี่ยเท่ากับ c กำลังสองแสดงว่า c เนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งหรือลบหนึ่ง เพราะหนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองก็เท่ากับหนึ่งถูกไหม c เท่ากับหนึ่งหรือลบหนึ่ง ในขณะที่ a กับ b เป็นอะไรก็ได้ ถ้า a b c ของเราเป็นไปตามสองเคสนี้เนี่ย สองเคสนี้ มันจะทำให้ประโยคนี้ ประโยคนี้ประโยคในโจทย์เนี่ยเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่เขาถามว่า A ให้เราหา A และ B และ C ที่แทนประโยคเป็นจริงคืออะไร ก็คือคำตอบของเราก็คืออย่างนี้ A เท่ากับศูนย์ในขณะที่ B กับ C เป็นจำนวนเต็มใดก็ได้ และ หรือนะหรือ A กับ B เป็นจำนวนเต็มใดก็ได้ โดยที่ C เนี่ยจะต้องเท่ากับหนึ่งหรือลบหนึ่งเท่านั้น นี่คือคำตอบ โอเคนะ พี่เขียนเดี๋ยวพี่จะลอกคำตอบลงไปในโจทย์ ก็คือเคสแรก A เท่ากับศูนย์ B และ C เป็นจำนวนเต็ม เคสสองก็คือ A กับ B เป็นจำนวนเต็ม C เท่ากับบวกหนึ่งหรือลบหนึ่ง สองเคสนี้ ทำให้ประโยคบนเป็นจริง ต่อมาข้อสองเนี่ยให้เราหาจำนวนเต็มที่มาแทนแล้วทำให้ประโยคข้างบนเป็นเท็จ ก็คือ กรณีที่ตรงข้ามกับกรณีที่หนึ่งถูกปะ มีกรณีไหนบ้าง จากเคสหนึ่งก็คือ A ไม่เท่ากับศูนย์ และ C เนี่ย ก็จะต้องไม่เท่ากับ บวกลบหนึ่ง ใช่ไหม ถ้า A ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยแปลว่า คือถ้า A เท่ากับศูนย์ B กับ C จะต้องเป็นจำนวนเต็ม และถ้า A ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยแปลว่า B กับ C เนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้า A ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยแปลว่า A เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งมาอยู่ในเคสนี้ และถ้าเป็น A เป็นจำนวนเต็ม C เนี่ยก็จะต้องเป็นบวกหนึ่งและลบหนึ่งเท่านั้น เพราะงั้นเคสที่จะทำให้มันไม่เป็นจริงก็คือ A เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ศูนย์และ C ไม่ใช่บวกหนึ่งและลบหนึ่ง ก็คือเคสนี้ จากเคสหนึ่งและเคสสองสรุปได้ว่าถ้าจะทำให้มันเป็นเท็จ A จะต้องไม่เท่ากับศูนย์และ C จะต้องไม่เท่ากับบวกลบหนึ่ง ต่อมาข้อสามจำนวนเต็มมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการหารหรือไม่ ถ้าจำนวนเต็มมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการหารเนี่ยข้างบนเนี้ยประโยคนี้มันคือการเปลี่ยนหมู่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงตามที่ข้อสามบอกคือจำนวนเต็มมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการหารแปลว่า เมื่อเราแทน A B และ C ด้วยจำนวนเต็มใดๆก็ตาม ประโยคข้างบนนี้จะต้องเป็นจริงเสมอเท่านั้นถ้าเกิดว่ามีกรณีไหนที่เป็นเท็จออกมาสักกรณีหรือสองกรณีเนี่ยแปลว่าผิดและแปลว่าจำนวนเต็มเนี่ยไม่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการหาร ซึ่งข้อสองเนี่ยเราสามารถหาเคสที่มันเป็นเท็จได้ถูกปะแสดงว่านี้ต้อง ไม่มีสมบัติ นี้ เข้าใจนะ โอเค